เอามาอยู่ท่อนโซโล่กลางครับ เริ่มต้นด้วยสายหกช่องที่สิบสาม hammer on มาสิบห้า สายห้าก็เหมือนกันครับสิบสามสิบห้า hammer on นะครับ สายสี่เหมือนกันครับสิบสาม hammer on มาสิบห้า ไล่มาเจ็ด ต่อไปสายสามช่องที่สิบห้า hammer on มาเจ็ด ลงไปสายสองช่องที่สิบห้า hammer on มาหก แปด สายหนึ่งช่องที่สิบห้า แล้วบาลานสายสองช่องที่สิบแปด อ่า แรกแรกประมาณนี้ครับ มาสายหนึ่งช่องที่สิบแปด คลายลงมา pull off มาช่องที่สิบหก สายสามช่องที่สิบเจ็ด นะลงไปสายสองช่องที่สิบแปด เออตัวทีครับลงไปลงไปสายสองช่องที่สิบหก hammer on มาสิบแปด อ่าจากนั้น ถอยช่องที่สิบหกครั้ง hammer on สิบแปด ถอยช่องที่สิบห้า hammer on มาสิบหก off ช่องสิบห้า สายสามช่องที่สิบเจ็ด แล้ว pull off ช่องที่สิบห้า อ่า ประมาณนี้ครับ ชุดต่อมาก็จะเป็นช่วงนี้ฮะ สิบห้า pull off มาช่องที่สิบสองสายสามนะครับ สายสี่ก็จะเป็นสิบห้า pull off มาสิบสาม สิบสอง ได้มาสายห้าช่องที่สิบห้า ลงไปสายสี่ช่องที่สิบสาม pull off มาสอง สายห้าช่องที่สิบห้าครับ ลงไปสายสี่ช่องที่สิบสองสาม สิบห้า เราลงไปสายสามช่องที่สิบสอง สาม ครับ ตรงนี้จะเป็นสิบสามตรงนี้จะมา push off มาก่อนครับสิบห้าจะค่อนข้างยากนิดนึง ไล่ไปตรงนี้ สิบห้าสิบสองใส่สี่ก็จะเป็นสิบ ห้าสิบสาม สองใส่ห้าที่สิบห้า ก็ไปใส่สี่ พอถึงใส่ห้าที่สิบห้าตรงนี้พอจะลงมาใส่สี่ตรงนี้ก็ push off เลยครับสิบสามกับสิบสอง ใส่ห้าที่สิบห้า ถึงใกล้ลงไปสองสาม สิบห้า ใส่สามที่สิบสองสิบสาม อ่าจากนั้นต่อนะครับสิบสองสิบสามใส่สองก็จะสิบสาม อ่าประมาณนี้ อ่าชุดต่อมาก็จะเป็นสายสามที่สิบห้า สองที่สิบสาม สิบห้า อ่าจากนั้นถอยเข้าช่องที่สิบสามของสายสอง สิบห้า สิบหก จากนั้นขึ้นมาสายสามช่องที่ สิบห้าสไลด์มาสิบเจ็ด สายสองช่องที่สิบแปดสไลด์ถอยหลังมาช่องที่สิบหก อ่า ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับค่อนข้างยากนิดนึง จากนั้นนะครับ ชุดต่อมาก็จะเป็น หลังจากที่เอามาลงชุดตะกี้นี่ครับก็จะเป็น สิบแปด push off มาสิบห้าสายหนึ่ง สายสองสิบแปดลงไปสายหนึ่งที่สิบห้า แปดแล้วก็สิบห้าสิบแปดสิบห้า ทำออก push off สายสองที่สิบแปด จะเป็นลูก push off ตัวนี้จะเป็น สายหนึ่งที่สิบแปด push off มาสิบห้าแล้วนิ้วชี้ทาบ สายสองสิบห้าเต้นสองชุด สองครั้ง สายสองก็จะเป็นสิบแปด push off นะครับสิบแปดสิบห้าสายสองก็สิบแปดสิบห้า สองชุด พอชุดที่สาม จะเป็น พุทออฟมาสิบห้าแล้วมาสายสองช่องที่ แปด สายหนึ่งที่สิบแปด ยี่สิบ สิบแปด สิบห้า สิบห้าสิบแปด ยี่สิบ เริ่มประดานสายหนึ่งที่สิบแปด ประมาณนี้ครับค่อนข้างยากนิดนึง ประมาณนี้ จากนั้นลูกส่งจบก็จะเป็นลูกอ่าสเกลบู สายสองช่องที่สิบเอ็ด push off มาแปด สายสามสิบเอ็ด สิบ แปด ฝั่งช่องที่เจ็ด hammer on มาแปด เจ็ด ขึ้นมาสายสี่ช่องที่สิบ push off มาแปด สายห้าช่องที่สิบ สายลงไปสายสี่ช่องที่แปด ขึ้นมาสายห้าช่องที่สิบ push off มาแปด ขึ้นมาสายหกช่องที่สิบเอ็ด สิบแปดแล้วก็มีระยะคันโยก